สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันเสาร์ที่สองกันยายนสองพันยี่สิบสาม เป็นวันเสาร์ในสัปดาห์ยี่สิบเอ็ดเทศกาล ธรรมดานะครับวันนี้จะนำเอาบทอ่านจากบทเทศเรื่องพระวรสารนักบุญมัทธิวโดยนักบุญยอห์น คริสโสตมพระสังฆราชนะครับหัวข้อบอกอย่าเฝ้าแต่ประดับประดา พระวิหารและไม่สนใจต่อพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก ท่านบอกไว้ดังนี้ก็บอกว่าท่านต้องการถวายเกียรติแด่พระกายพระคริสต์เจ้าหรือท่านจงอย่าประมาทพระองค์ในความเปลือยเปล่าของพระองค์ หรือว่าถวายเกียรติพระองค์ในพระวิหารนี้ด้วยเสื้อผ้าแพรพันแต่ปล่อยให้พระองค์อยู่ข้างนอกหนาวและเปลือยเปล่า เพราะพระองค์ผู้ตรัสว่า นี่คือกายของเรา ได้อธิบายพระวาจาเมื่อตรัสว่าท่านเห็นเราหิวท่านไม่ได้ให้อาหารแก่เราตราบใดที่ท่านมิได้ทำเช่นนี้กับพี่น้องที่ต่ำต้อยที่สุดของเราท่านก็ไม่ได้ทำต่อเราเอง สิ่งที่เราทำในพระวิหาร ต้องการหัวใจบริสุทธิ์ไม่ใช่เสื้อผ้าพิเศษ สิ่งที่เราทำภายนอก ต้องการการเสียสละ ฉะนั้นจงฝึกฝนให้เป็นคนสุขุมรอบคอบและถวายเกียรติแด่พระคริสต์เจ้าตามที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ เพราะบุคคล ได้รับการยกย่องและได้รับเกียรติจะมีความพึงพอใจอย่างยิ่ง ถ้าเป็นเกียรติที่ตนปรารถนาไม่ใช่เป็น เกียรติที่เราคิดว่าดีที่สุด นักบุญเปโตรคิดว่าท่านถวายเกียรติแด่พระคริสต์เจ้าเมื่อท่านปฏิเสธไม่ยอมให้พระองค์ทรงล้างเท้าของท่านแต่สิ่งที่นักบุญเปโตรต้องการไม่ใช่เกียรติแท้จริงแต่ตรงกันข้ามทีเดียว จงถวายเกียรติแด่พระองค์ตามที่พระองค์ทรงขอ ด้วยสละทรัพย์ของท่านแก่คนยากจน เพราะพระเป็นเจ้าไม่ทรงต้องการภาชนะทองคำแต่ทรงปรารถนาหัวใจทอง ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าข้าพเจ้าห้ามการถวายสิ่งของแต่ข้าพเจ้าขอร้องเท่านั้นว่าพร้อมกับของถวายนี้และก่อนของถวายนี้ท่านจงให้ทานก่อน พระเป็นเจ้าทรงรับของถวายที่หนึ่งแต่ทรงพอพระทัยกับของถวายที่สองมากกว่า ของถวายที่ท่านนำมาถวายในพระวิหารอาจให้เพื่ออวดตัวเองแต่การให้ทานนั้นเป็นความเมตตาที่บริสุทธิ์จะมีประโยชน์อะไรเมื่อโต๊ะของพระคริสต์เจ้าเต็มด้วยทองคำแต่พระองค์เองกำลังสิ้นพระชนม์เพราะความหิวก่อนอื่น จงเลี้ยงดูพระองค์ให้อิ่มหนำเมื่อพระองค์ทรงหิว แล้วจึงให้ทรัพย์สมบัติที่เหลือเพื่อประดับโต๊ะของพระองค์ท่านจงทำถ้วยทองคำ ถวายพระองค์แต่ไม่ยอมให้ถ้วยน้ำดื่มหรือมีประโยชน์อะไรที่จะจัดโต๊ะด้วยผ้าซึ่งทอด้วยเส้นด้ายทองคำแต่ไม่ได้จัดถวายเสื้อผ้าที่จำเป็นแด่พระคริสต์เจ้าการทำเช่นนี้ มีประโยชน์อะไรตอบข้าพเจ้าสิหากท่านเห็นพระองค์ขาดอาหารที่จำเป็นแต่ปล่อยพระองค์อยู่ในสภาพเช่นนี้และไปจัดโต๊ะอาหารของพระองค์ประดับประดาด้วยทองคำพระองค์จะพอพระทัยหรือ พระองค์จะไม่กริ้วมากกว่าหรือ ถ้าท่านเห็นพระองค์ทรงสวมเสื้อขาด กระรุ่งกระริ่งแล้วท่านทำเฉยเสีย กลับไปสร้างเสาทองคำถวายพระองค์อ้างว่าท่านทำเพื่อเป็นเกียรติแด่พระองค์ พระองค์จะไม่คิดหรือว่าท่านเยาะเย้ยพระองค์และสบประมาทพระองค์อย่างหนัก ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจง่ายๆนะ พระวรสารนักบุญมัทธิวเนี่ยนักบุญยอห์นคริสโตมก็ก็นำมาแล้วก็อธิบาย ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือพระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จมาในโลกนี้พระองค์ก็มา แล้วก็มาเพื่อ คนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ ยากลำบากในสังคม คนที่ถูกกดขี่ข่มเหงคนชายขอบอะไรต่างๆเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ พระองค์ มาและเพื่อทำให้เขาได้รับความบรรเทาให้เขาจะได้รับความช่วยเหลือและความรักนะครับนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนเป็นจิตอารมณ์ของพระเยซูคือจิตอารมณ์แห่งความรักนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ยเราก็ต้องทำเช่นเดียวกัน ไม่มีประโยชน์อะไรที่ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอย่างดีเลยประเสริฐงดงามสวยสดงดงามเสร็จแล้วก็ปล่อย ให้มีคนเห็นคนตกทุกข์ได้ยากคนขาดอาหารคนเร่ร่อนจรจัดที่ไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะสวมใส่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือพระเยซูเจ้าจึงบอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำกับพี่น้องเพื่อนมนุษย์ที่ต่ำต้อยที่สุดสิ่งนั้นแหละท่านทำกับเราเองนี่เป็นหัวใจนะเป็นคำสรุปที่พระเยซูเจ้าบอกว่าชีวิตเราต้องดำเนินไปยังไงและชีวิตเรานั้นจะต้องทำอะไรบ้างนะครับพี่น้อง ก็เป็นที่ <laughs> น่าเสียดายเหมือนกันนะบางทีเราก็ไม่เข้าใจจุดนี้เราก็นึกว่าการที่จะต้อง ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ใหญ่โตอะไรต่างๆและเราก็ลืมสิ่งที่สำคัญสิ่งที่จำเป็นที่สุดพระเยซูมาในโลกนี้มาเพื่อคน ตกทุกข์ได้ยากนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เราเห็นมีผู้คนมากมาย มีผู้ที่มีจิตเมตตาแล้วก็เข้าใจและได้ปฏิบัติตน สิ่งตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกเนี่ยอาจจะไม่รู้จักพระเยซูเจ้าด้วยซ้ำไปไม่รู้จักและไม่ได้เป็นศาสนาคริสต์ไม่ได้รู้จักความรักที่พระเยซูเจ้าแต่ว่าเขาเขาได้ทำได้มีจิตเมตตานะโดยเฉพาะในประเทศของเราเนี่ยเราจะเห็นมีผู้คนมากมายเช่นกันนะเขาได้กระทำสิ่งที่ ถูกต้องแล้วทำสิ่งที่เหมาะสมแล้วนะครับได้พยายามเนี่ยช่วยเหลือ คนเจ็บไข้ได้ป่วยคนยากจนคนที่ไม่มีอะไรจะกินเนี่ยนี่สิ่งสำคัญนะครับ น่าเสียดายนะบางที เวลาเราสังเกตดูนะเวลาที่มีการฉลองมีงานตัวอย่างเช่น ฉลองวัดหรือว่าสมโภชอะไรอย่างเนี้ยนะครับมีการจัดอาหารไม่จัดเลี้ยงโอ้โหใหญ่โตนะครับแต่ว่ามีอีกหลายๆคนที่ หิวโหยที่ไม่ได้กินอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้พ่อก็อยากจะเสนอแนะว่าเออมันถ้าเรามาปรับเปลี่ยนความคิดสักหน่อยไหมเวลาที่มีฉลองตัวอย่างเช่นฉลองวัดหรือสมโภชงานอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย เรานึกถึงคนยากคนจนนึกถึงคนที่ยากลำบากด้วยไม่ใช่ จัดเตรียมอาหารอย่างดีเลยเสร็จแล้วก็ มีคนที่ อดอยากมีคนที่ไม่มีอะไรจะกินถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราได้ ทำหน้าที่ของเราอย่างดีด้วยความรักเพื่อนพี่น้องเหมือนที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรักเรา ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด